คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวด 2 พฤษภาคม 64 มาฝากท่านผู้ชมครับก็มาจากหลายสำนักด้วยกันนะครับมาจากสำนักอาจารย์อินตา เพชรใจแสง สำนัก @หวานใจเป็นข้อมูลบนข้อมูลล่างครับและสำนัก @กริช @ เวียงพิงหลักร้อยบนระยะยาวครับเรามาดูสำนักแรกกันก่อนเลยครับ ก็เป็น สำนัก @กริชธนกฤษครับก็ให้ข้อมูล3ตัวบนตรงโต๊ดมาครับ และเด่นที่เลข0ครับบนเด่น0นะครับ ถ้า0มาก็จะได้ชุด3ตัว019 043 022 004 044 070 077 099 504 604 704 904 059 069 089 016 043 078 086 026ครับก็ตรงโต๊ะได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณข้อมูลจาก @กริชธนกฤษครับเรามาดูข้อมูลต่อมาครับ ก็เป็นข้อมูลปักหลัก10ล่างแล้วก็ของ @ เวียงพิงครับเราจับมาชนกันเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาครับชุด2ตัว65ก็เข้าแบบกลับที่ท้าย2ตัวที่56ครับจับชนกันแบบนี้แหละครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงครับปักหลัก10ล่าง2พฤษภาคม64ให้เลข0เลข1เลข8มาครับส่วน @ เวียงพิงนะครับก็จะให้ข้อมูล10หน่วยล่างมาครับเลข5เลข6เลข7เลข9ครับจับชุดกันได้05 15 85 06 16 86 07 17 87 09 19 89ครับข้อมูลล่างนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับเรามาดูสำนักต่อมาครับ ก็เป็นสำนักหลักร้อยบนระยะยาวแล้วก็เด่นร้อยของ @ เวียงพิงอีกเช่นเคยนะครับจับมาชนกันนะครับก็จะได้เลขชนกันนะครับหลักร้อยบนระยะยาว ให้เลขหลักร้อยบนเลข8เลข4เลข5เลข6เลข1ครับ @ เวียงพิงให้หลักร้อยมาเลข8เลข0เลข2เลข4เลข9เลข1เลข3เลข6ครับร้อยบนนะครับ ชนกันที่เลข1เลข4เลข6เลข8ครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ชนกันแค่4ตัวเท่านั้นนะครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงครับ2 พฤษภาคม 64ให้เลขวิ่งบนเลข3ครับชุด3ตัว315 308 305คู่โต๊ดบน30 31 35 38ข้อมูลล่างก็ให้เลขเด่น3มาครับชุด2ตัว36 37ครับเน้นที่37นะครับข้อมูลล่างครับ ขอบคุณอาจารย์อินตาก็ให้ข้อมูลบนล่างมานะครับ และเลขวันอาทิตย์ให้เลข1เลข5เลข8มาครับเป็นเลขเด่นนะครับข้อมูลบนล่างชุด3ตัว581 518 851 185 158และชุด2ตัว81 18 51 15 85 58กันเบิ้ลที่855 55 588และ88ครับ ชุดบนล่างได้เลยนะครับ @หวานใจให้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล @หวานใจครับ และแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความโชคดีมีชัย ในวันที่2 พฤษภาคม 64ทุกท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ